เราจะมาแข่งกินเบอร์เกอร์ยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับผม
กับกี่คนนะ
ยี่สิบเจ็ด คน ยี่สิบเจ็ด คนครับ
ยี่สิบเจ็ด คน
มาดูเบอร์เกอร์ของเรากันนะครับผมโคตรใหญ่อะครับเป็นไงใหญ่ปะ
ดูพี่ยงกินขนมปัง
เออ
นึกว่าปลาสวายวัดไร่ขิงเลย
เอาแต่ขนมปังนะที่นั้นไม่กินอะไรที่หนักที่แบบเป็นเป็นเนื้อเนื้อเลย
ว่าใจเฮียแล้วอ่ะ จะก้อย
ยงเพลงเมื่อไหร่
ดูนะ ลุกลงเนี่ย
ปังฉุบมาใครไปเอา
นี่นี่ของวางเงินดีกว่า เดี๋ยวเราลงชุบก็ได้
เย็ด
เอา
มาแรกมาแรก
ชูชูชุบ
แล้ววันนี้ครับผมก็จะมาท้าแข่งอะครับ นี่ครับดูสมาชิกของผมซะก่อน
ตามเหมือนเป็นช่องเลย อยู่กับช่องนักกล้าหมื่นแคลนะครับผม
ครับผม
วันนี้
ก็อยู่กับ nat vs food ครับแล้วก็อยู่อีเตอร์ชัยครับผมแล้วก็
แนะนำให้
รู้แซ่ครับผมอยากให้รู้แซ่ครับ
นะครับผมเราเจ๊ก้อยซวยแหลกครับ เขาเขา
วันนี้เราอยู่กันที่สตู My Mate Nate นะครับผมเราจะมาแข่งกินเบอร์เกอร์ยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับผมเรามาแข่งกับทีมเนสหลายรอบแล้ว
แล้ว
แล้วมันสูสี
สูสีเพราะ
เขาโกง
นั่น
เขาโกงคือถ้าเกิดว่าเราไม่ชนะขาดอะ มาสตู My Mate Nate อะบอกเลยว่าชนะยากเพราะฉะนั้นวันนี้เราคือรวมทีมอเวนเจอร์เลย นักกินระดับโลกนะครับผมตอนนี้
พูดถึงบ้างแหละระดับโลกอะ
ไม่คุณไปอยู่นู่น
กี่คนนะ
ยี่สิบเจ็ด คน ยี่สิบเจ็ด คนครับ
ยี่สิบเจ็ด คน
เดี๋ยวไปดูว่าวันนี้ สามสิบนาทีทีมเราจะกินหมดหรือเปล่า
สามสิบนาทีเหรอ
สามสิบนาที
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 ครึ่งชั่วโมงก็ใครกินได้เยอะที่สุดฝั่งไหนเยอะสุดก็คือชนะ
แล้ววันนี้ผมทำเพื่อเฮีย
สุดยอดครับ
โอเค เราทำเพื่อเฮีย
รวมพลังรวมพลัง
มา
หนึ่งสองสาม ก็โคตรใหญ่อะครับผม ก่อนที่จะไปกินกันนะครับผมโค้ชนาย วันนี้เรามีตัวช่วยนะครับผม
อ่า
อาจจะทำให้ทีมคุณฉิวเฉียด แพ้ทีมผมไปแค่นิดเดียวก็ได้
อ๋อคุณคิดว่าทีมผมจะไม่ชนะเหรอ
ไม่ไม่
ไปดูอย่ามีตัวช่วยพิเศษ
อ่ะอันนี้คือ Milk of Magnesia นะครับผมซี
อ่า
บี นะ ตัวนี้ก็คือ
พี่ขอสองทีอ่า
สามสองหนึ่งวันนี้เรามีตัวนี้นะครับผม Milk of Magnesia ซี บี นะครับผม นี้นะผมเรามีนี่ครับ Milk of Magnesia ซี บี ครับใช้เป็นยาระบายหรือว่าเป็นตัวบรรเทาอาการท้องผูกนะครับผมมันดีมากๆ
อ่า อ่า อุ๊ย
ส่วนผสมวัตถุดิบนี่นำเข้าจากอเมริกา
ใช่ป่ะ
พรีเมียมกลิ่นกลิ่นมิ้นท์
อืม
หอมไหม
หอม
เขย่าแล้วก็เวลาเทมันจะไม่มีตะกอนเลยแบบละลายง่ายมากเอาแค่นี้นะ นี่คือแบบว่าไม่มีตะกอน
อืม
ดีไหมจริงๆอ่ะถ้าให้ผลแบบดีเยี่ยมก็คือแบบกินก่อนนอนพอตื่นมาเราจะแบบว่าขับถ่ายไม่ได้
อืม
อ่าหวานหอม
อ่าหวานหอมใช่กินง่าย
กิง่าย แบบว่ากลิ่นมิ้นท์ถ้าใครสนใจสั่งซื้อเจ้าตัวนี้นะครับผมก็ไปหาซื้อได้ที่ร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปนะครับผมหรือว่าร้านขายยาที่เราทิ้งไว้ให้ต่อไปนี้นะครับผมนี่ฝากไว้นะครับผม Milk of Magnesia ซี บี นะครับผมขวดสีส้มเด่นเป็นสง่า
อ่า
ไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าวันนี้ทีมผมกับทีมโค้ชนายใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับผมมาดูเบอร์เกอร์ของเรากันนะครับผมโคตรใหญ่อะครับไงใหญ่ปะ มาครับผมอยู่กันบนโต๊ะแล้วแล้วก็อันนี้คือเบอร์เกอร์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับผมทีมของเราพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ไงทีมเน็ต
หลังจากหายไปประมาณห้าเดือนเพิ่งกลับมา
อ่า
พี่ยงไม่กล้ามา มาเมื่อไหร่แข่งกินอะไรก็แพ้ทุกครั้ง
เขาคุณโกงหรือเปล่า
ไม่โกง
คุณโกงหรือเปล่า
ไม่รู้จักคำว่าอะไร
วันนี้เบอร์เกอร์ที่เราเอามานะผมมาจากเอ่อสเต็กลุงหยิกบางแสนนะครับผมอ่าตัวนี้ก็คือเป็นไซส์ที่ใหญ่ที่สุดของร้านเลย แล้วก็ใหญ่ที่สุดในประเทศด้วย
อ่า
แล้วไอพี่เซกโลโซ
นี่หน้าอย่างนี้นี่หน้าเจ้าของเขา
อ๋ออันนี้
หน้าเจ้าของเขาอย่างนี้
อ๋อนี่ลุงยิกไม่ใช่เสกโลโซ
อันนี้ลุงหญิงนะ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะไป challenge ที่ร้านเขามีให้ทำ challenge ด้วยก็คือแบบนี้เลย สิบ คนกินหมดก็คือได้หมื่นหนึ่งชั่วโมงครับหนึ่งชั่วโมง แต่ว่าถ้าใครไปกินเราไม่อยากจะกินแบบตัวใหญ่แบบนี้ ก็จะมีเป็นตัว
ตัวใหญ่กว่านี้อีก
เล็กกว่านี้
อ๋อ
ประมาณครึ่งหนึ่งของตัวนี้ก็ไปกินได้ที่สเต็กลุงหยิกบางแสนนะครับผมสามสิบนาที ทีมไหนกินได้เยอะที่สุดเป็นฝ่ายชนะ ของผมอ่ะมีเจ็ดคน แต่ผมรู้อยู่แล้วว่าทุกทีเวลากินอ่ะทีมคุณมันจะมาทั้งสตูอยู่แล้ว
เขาเรียกว่าความร่วมมือดี
ผมพูดไปเลยเอาทุกคนเลย
ว่าเดี๋ยววันเนี้ยทีมผมเจ็ดคน เราแบ่งเป็นรอบนะของพวกคุณสิบนาทีพวกคุณเปลี่ยนทีมแล้วออกรอบทีมสองเข้ามา
ได้
ได้
แต่เดี๋ยวพวกผมกินยาวเลย
ของเขาไม่ใช่ตัวเล็กๆดิ
เอ้ยนี่
มีกรรมการไหมคนไหนกรรมการ
กรรมการครับ
กรรมการกรรมการ
ดูว่าปริมาณที่เหลือมากน้อย
เฮ้ยผมบอกนะ ถ้าชนะไม่ขาดนี่เราก็แพ้นะมา
สี่ สาม สอง หนึ่งเริ่ม
ไป
แป้งไปเยอะแป้งไป ร้อยร้อย
ชิวมากอ่ะฝั่งนู้นชิวมากดูคนได้ดิ
ครับ
อิ่มแล้ว ต้องทำยังไง
กินต่อไป
เอาสิบวิผ่านแล้วใช่ไหมเขาบอกว่าทุกสิบวิก็สลับได้
ไก่เพิ่งกิน
เดี๋ยวกินไก่ได้เหรอวะ
ครับครับครับ
พี่เอาชอบมะเขือเทศมากเลย
พี่บอกกินจัด
เรามาให้มากินเป็นขนมปังไป
โอ้โหขนมปังอ่ะ
ขอย้ายไปอยู่ทีมนู้นทันไหมคะ
มาเลยมาเลยย้ายมาย้ายมาย้ายมา
ไปดูสีดูสี
ได้เลยตะกอนสู้
ดูพี่ยงกินขนมปัง
เออ
นึกว่าปลาสวายวัดไร่หญิงเลย
เอาแต่ขนมปังนะทีมนั้นไม่กินอะไรที่หนักที่แบบเป็นเป็นเนื้อเนื้อเลยเขากินแต่อะไรที่ใหญ่แบบ
แน่นอน
เอ็มอย่าไปยอมเอ็ม
อากาศร้อนใช่ไหม
สามไม่ได้อะไรสองหนึ่งสลับ ไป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  เข้าไปเข้าไป
เข้าใจเฮียแล้วอ่ะ เจ๊ก้อย
เออ หมดไหมล่ะเสมอเปล่าไม่หมดเสมอนะบอกว่า
ไม่ยอมครับไม่ยอมคำว่าเสมอไม่เคยอยู่ในสารบัญของพวกผมมา
หมุนนอนได้เลยเนี่ย จะหมดจริงเหรอเนี่ย
ยังไม่ได้เปิด
กินไปเยอะมากแล้วครับผมอ่ะ
เฮ้ยคุณตัวแบกนะเนี่ย
แน่นอนดูนี่ เต็มปากเลยอ่ะ
ยอด ครับมาหลังกล้องครับอาการเป็นไงครับ
มืดดำมาก
มืดดำมาก
มืดดำ
รู้สึกยังไงบ้างครับตอนนี้ รู้สึกอิ่มครับนี่แค่ชิ้นเดียวนะ
ผมไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ห้านาทีก็ไม่ไหว
ตันไปหมดแล้ว ตอนนี้แบ่ง part ละเดี๋ยวให้คนอื่นจัดการขนมปัง
ไอ้มือตู้เสียเลยกำกำเดี๋ยวเรากำตอนจบผมตู้เราไม่ได้ เออ
ปายอมไม่ยอม
ไม่ยอม
หมุนหมุนหมุนให้ดูเหมือนหาย นี่นี่นี่ไก่อยู่ฝั่งนี้เอาไก่ต่อต่อรู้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  เขามาไก่
อร่อยมาก จูนกินมาแค่ชิ้นเดียวเนี่ยนานมากแล้วเนี่ยก็ยังไม่หมดแล้วดูแป้งดิ อย่างกับหมอน
ปลาตะวันไม่พูดแล้ว
คุยบ้างคุยบ้างเดี๋ยวคิดไม่มีอะไรนะเดี๋ยวคิดไม่พูดอย่างเดียวอ่ะ
กลัวแพ้
ไม่กลัวแพ้คุยบ้างเร็วเร็วเร็วมาเมื่อวันนั้นไปแข่งกินเป็นไงบ้างพี่ชนะไหมได้ไหนได้เลยที่หนึ่งเลยของเก่งสุดยอด
ที่ไหน
เออพี่ไปแข่งกินที่ไหนอีก
เพิ่งมาบุรีรัมย์มาครับ
ชนะไหม
ที่ไหนที่สุรินทร์เหรอ
บุรีรัมย์พี่
ฮะ
บุรีรัมย์ครับ
ศรีสะเกษ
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 เออศรีสะเกษนี่หัวหน้าทีมหัวหน้าทีมไม่เอาแล้วไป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 ข้างหลังหัวหน้าทีม
ร้อน
ร้อน โอ้ยยี่สิบสองนาทีเองชิวๆเร็วหมูหยองเร็ว โอกาสจะหมดแล้วนะ ดู เหลืออยู่ไม่กี่ชิ้น
วันนี้เดี๋ยวก็ช่วยกินแบบเอง
ทำไปเก้านาที
เก้านาทีเก้านาที
เอง
โอ้ยทำไมเวลามันช่างยาวนานจัง
ไม่เขาเล่นนะ
ไก่ดี
อ้วกแพ้นะอ้วกแพ้นะอ้วกก่อนแพ้นะ
ดูด้วยเหรอ
ดูดิติดตามเนี่ย
แต่ผมแข่งปะ
โอ้พี่
ตัวประกอบ
ไม่ไม่กล้องอยู่อย่างเงี้ยพี่อยู่ครึ่งซีกอยู่ เห็นแต่มือเห็นแต่มือ
เห็นแต่มือเหรอ
พี่ยงกูอยู่ไหนวะ
จะไม่ผ่านแล้ว
โอ้ยมันที่ผ่าน
ผมจะอ้วก ผมไม่ไหว
คุณน่าจะชินนะอเมริกาคุณน่าจะกินบ่อยนะ
ไม่ได้ ไม่ครับ
อเมริกา
ตอนนี้ผ่านมาสิบนาทีแล้วฮะ
หน้าคงจะร้องไห้
ร้อนพี่ แม่งยิ่งกว่า cardio อีกเนี่ย
ไม่ใช่ปลาเว้ยนี่คือ
ผมยอมแพ้ได้ไหม
ได้
ยังยังไม่ยอมแพ้ยืนเชียร์ยืนเชียร์ไปคุยไปคุยไปคุยทีมพี่ยอมแพ้ได้นะ เสมอดีกว่ากลับบ้านมือเปล่านะ
เราเดิม เราเดิม
มันมีแต่ผักชิ้นไม่เก็บเท่ากับขนมปังน้ำบนหนึ่งชิ้นนะ ไปหนึ่งชิ้นแล้วกับขนมปังหนึ่งบนหนึ่งชิ้นนะนี่ได้กี่เปอร์เซ็นต์ละนี่ได้กี่เปอร์เซ็นต์ละ
ไม่บอกของที่ช่วย
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แบงค์ได้กี่เปอร์เซ็นต์ละสิบสิบ
สิบ
สิบเปอร์เซ็นต์
เหลือ
สู้เราไม่ได้หรอก สู้
แล้วพี่ยอมแข่งเมื่อไหร่
ตัวแบก
เออผมตัวเฟอร์แล้วอ่ะ
คุณคุณมูมามีหรือเปล่า
สู้นะครับพี่ สู้นะ
ลุกลงเนี่ย
ลุกลงลุกลงเป็นไง
พี่สู้นะ
รุ่นหลังรุ่นหลัง
เอาเจ็บเอาเจ็บ
มามา
เขามาเป็นเอง
ไปพี่ พี่อย่าออกมาก็พอ
ตอนนี้สถานการณ์นะครับทีมเรา
เท่ากันเลย
นำไปแล้วหุ้ยสูสีมากเลยครับ งงมากว่าสูสีได้ยังไงครับแต่ตอนนี้ผมไม่ไหวแล้วครับ
เออประสบการณ์ถ้าเป็นเรื่องแข่งจริงๆนี่ถ้าเกิดว่า ไม่เอาไม่เอา
นี่ลานดุเดือดเลยดิวะ
เฮ้ยทุกคนฟังก่อนผมมีอะไรจะสารภาพมันสำคัญมากเลย คือว่า เมื่อวาน ผมท้องเสีย แล้วมันมี นั่นแหละท้องเสียแค่นั้นเลยครับ โอเคขอบคุณครับ มันได้ไหม
ได้คุณนี่มองอย่างเดียวเลย
เห็นเลยอ่ะมึงอ่ะ
คือทุกคนตั้งใจฟังนะ
ไม่ใช่ของพี่พี่ยายนะยางยางยานะเอามาใส่ได้เอามาใส่แพ้นะบอกก่อนดูกล้องได้นะ
แพ้แล้วนะเอามา
ปังจุบมาใครแพ้เอา เอาว่าปังจุบของผมมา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 
เดิมพัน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 
เฮ้ย นี่นี่ผมวางเงินดีกว่า
เดี๋ยวผมชุบก็ได้ พอแล้วพอแล้ว โอเค
สองครั้งถ้าแพ้เอาไปหมดเลยนะ
เอาได้เอาทำเนี่ย สาบานเอาโอเคป่ะ เนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
ชูชูชุบชูชุบ
การดิการดิ
ชัยชนะรสชาติมันหวานจัง
นะโค้ชนายมา
ได้ได้ได้ ชูชูชุบชุบ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ ชัยชนะ
แล้วเราเป่ายิงฉุบเนี่ยและไอ้ที่กินมานี่คืออะไรอ่ะ
เริ่มใหม่
เริ่มใหม่เลยอย่างเงี้ย
เขาปฏิเขาปฏิเสธก็ได้ แต่เขายอม
แล้วเฮียดูสิเนี่ย ใครเป็นคนคิดก่อนยิงฉุบเนี่ยดูสิเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเบิ้ลไหมอ่ะเดี๋ยวเบิ้ลไหมเดี๋ยวเบิ้ลไหม
ดูสิเนี่ย ดูสิเนี่ย
เฮียกูว่าอันนี้มันไม่เกี่ยวกับโกงนะ
ไม่ไม่ได้ห้าม
ดูสิเนี่ย
เก้านาที
เก้านาทีแล้วดูทีมนู้น
แล้วดู
เฮ้ยชนะแล้ว พี่ไม่ช่วยกิน
แล้วอ่ะ
โอ้ท้อเลยว่ะ ท้อเลย แพ้อีกแล้วแพ้แล้ว
ก็บอกแล้ว
ยังไม่เคยไม่เคยชนะเลยเนี่ย
บอกแล้วตั้งแต่แรกมาทีมนี้ก็ได้
เอ้ยทีมเนี้ยกินเร็วๆหน่อยดิทีมเนี้ย เร็ว
แหมคุณได้แปลพักเร็วเหลือเกินนะ
ทีมเราก็หมดแล้วรีบกินดิโอ้โหเหลือเยอะจังเลยอะมากเลยอ่ะโอ้ย กินได้แค่นั้นเองเหรอ
กลับเถอะโดนขนาดนี้แล้วกลับเถอะ
เหลือแปดนาทีกว่า
เก่งมาก
ตอนนี้รู้แล้วใครชนะรู้แล้ว
เวลาได้เลย
กล้าไหมเสมอไหม
เอาเสมอไว้ก่อน
เดี๋ยวรอบหน้ามาแก้มือ
เดี๋ยวมาแก้แค้นเอาคืนรอบหน้า
ยังจะยังจะเอาระบากันอีกเหรอ
แข่งกินไม่พอพี่ต้องแข่งการเป่ายิงฉุบกันด้วย แข่งหลายๆอย่างใช่
อันรอบที่ห้า
เคยชนะไหม
ชนะกี่รอบเฮีย
ยัง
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 เกมเกมเกมเป็นต่อแล้วเล่นยังไงก็สนุก
ต่อไปต่อไปนี้ทีมนี้กินแล้วต้องยกนิ้วก้อยขึ้นด้วยนะ อ่า cheers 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 โอ้
ไม่ต้องกินแล้วก็ได้มั้ง
เดี๋ยวมันจะบอกไก่
น่าจะไม่ชนะเลยนะว่า
เอาไก่ไหมเอาไก่ไหม
อะไรนะ
เอาไก่ดีไหมเอาไก่ดีดีดีทีไหม
ยังจะเอาไก่ ยังจะเอาไก่ บทเนี้ยกับบทของพี่อ่าตอนที่อยู่กี่ทีพี่ใครชนะ
ถ้าเราถ้าเราเล่นไม่รู้จักพอ มันไม่ดี เราจะสอนผู้ชมว่าอะไร ไม่รู้จักพอ โอ้จะโลภอีก ไม่ได้ การพนันเป็นอะไรไม่ดีนะครับทุกคนที่ดู ห้านาทีสุดท้าย
ยืนดูยืนดูเขากิน
แล้วมันอิ่มน้ำมากอย่างเงี้ยกินสู้ไม่ได้ละ พี่กินสู้ผมไม่ได้ละ
วันนี้วันนี้ถือว่าเสมอ
ไม่
ไม่นะไม่ใช่เหรอ
วันนี้ประกาศยิ่งยิ่งใหญ่เลยวันนี้ผมพานักกีฬาระดับประเทศมาแพ้ทีมงาน My Mate Nate
วันนี้เราพาทีมระดับประเทศมาแพ้ดวงแพ้เป่ายิง แพ้เป่ายิงฉุบ
แพ้ก็คือแพ้นั่นแหละ
แต่ไม่แพ้กินไง
แพ้ก็แพ้ไงแพ้แพ้แพ้โอเคแพ้พอวันนี้ผมแพ้
เออ
วันนี้ผมแพ้
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนไปผมขอฝั่งเนี้ยก่อนสุดท้ายละใครที่คิดว่ากินเร็วที่สุดผมขอคนหนึ่ง
กินอะไรกินอะไร
เดี๋ยวจะให้กินกับไก่ก้อย
ใช่ใช่ใช่น้ำใหม่แล้วก็เราทุกคนพอย
ชิ้นเดียว
ขอคนเดียวที่แบบว่าคิดว่ากินเก่งที่สุดในสตู
ได้เลย
ได้นะ
ได้หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
โอ้
เดี๋ยวแข่งกับนี่เจ๊ผม
หยิบไก่มาเลย
หยิบไก่มาเลยครับชิ้นเดียว
เอาชิ้นเล็กสุดเจ๊ มามามา
เจ๊มามาอย่าไปยอมเจ๊
ยมหมดอะไรยัง
มา สาม สองหนึ่งไปครับ
ไปเลยไป
เอา
ไป
กินแล้วกินกินกิน
เจ๊ก้อยดูโต้เจ๊ก้อยดูโต้
ไม่มีน้ำ
เอาหมดปากนะหมดปาก
ไม่ต้องพูด กลืนกลืนกลืน
คนชนะคนชนะ
เฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ย
หมดปาก
ก่อนก่อน
หมดปากหมดปาก
เอา มันชนะตรงไหน มันชนะตรงไหน
เสมอแล้วเหรอเราเสมอแล้วเหรอ ตอนนี้คือจุกเสียดแน่นท้อง แต่ว่าอันนี้คือเราแข่งเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะอันนี้เดี๋ยวเราพักเบรกระหว่างก่อนปิดคลิปนะอันนี้ก็จะมีตัวช่วยนะครับผมตัวนี้เป็น Malugel-S นะครับผมฝาสีน้ำเงินฉลากสีน้ำเงินนะตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนยาลดกรดจุกเสียดแน่นท้องช่วยในเรื่องของการเมื่อเรามีอาการจุกเสียดแน่นท้องนะครับผมกินอาหารเยอะอาหารไม่ย่อยนะครับผมแล้วก็ส่วนผสมก็นำเข้าจากอเมริกาเลยนะครับผมพรีเมียม เป็นรสแบบรสมิ้นท์เขย่าละลายน้ำแบบไม่มีตะกอนเขย่านิดเดียวตอนเทออกมาก็จะไม่มีตะกอน ตัวนี้นะครับผมกินเมื่อมีอาการหรือว่าจะกินก่อนหรือหลังก็ได้นะครับผมอาหารอะไรอย่างนี้เวลาเรามีอาการใช่ไหม หนึ่งถึงสอง ช้อนนะครับผมถ้าสนใจสั่งซื้อตัวนี้นะครับผมสามารถหาซื้อได้ที่ตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วๆไปนะครับผมหรือว่าร้านขายยาชั้นนำนะครับผมตามที่เราทิ้งไว้ให้ตรงนี้นะครับผมก็วันนี้แข่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เสมอครับผม
เสมอเสมอ
เจอกันใหม่
เจอกันใหม่
เทปหน้าครับ
เทปหน้า
แพ้แล้วผ่าน
ใช่แพ้แล้วไม่ยอมรับ
เป่ายิงฉุบแพ้ครับผม
ก็คือแพ้ก็คือแพ้แพ้
แต่ว่าไม่ได้แพ้แข่งกิน
ก็แพ้
ภาพมันฟ้องวันนี้ขอบคุณทีม My Mate Nate มากๆครับ แล้วก็ฝากติดตามทุกช่องที่มาในวันนี้ด้วยนะครับผมขอบคุณมาก
ครับ
เขาไม่มาครับพี่ครับ เขาไม่มา
โอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะผมไว้คลิปหน้าเราจะไปกินอะไรทำอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนนะผมขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับ